สบายดีทุกคนสบายดีพี่น้องทุกคนทุกคนมื้อนี้บ่าวสติจะพาทุกคนมา เบิ่งอ่าความทันสมัยของเมืองไทยเนาะความสะดวกสบาย ความแบบเคยจั่งใดล่ะความพัฒนาก็ว่าได้เนาะ คือจริงๆแล้วเมืองไทยนี่จะกลายเป็นเมืองที่แบบไร้เงินสดเลยก็ว่าได้เนาะ ที่แบบ เอ้ยบ่แม่นไร้เงินสดดิเป็นเมืองที่แบบ สะดวกสบายไปแล้วอะทุกคนสะดวกสบายในใดคือมาเบิ่งกัน คือบ่าวสติก็สังเกตเลยเนาะ นี่เลยมีทุกแบรนด์ทุกคน มีทุกแบรนด์อยู่เมืองไทยนี่นะ สิเห็นตู้ เอ ที เอ็ม แบบว่ามีทุกบ่อนเลยบ่ว่าสิเป็นแบบอยู่ในเซเว่นเนี่ยแทบจะทุกทุกสาขาเนาะสิมีตู้ เอ ที เอ็ม เพราะฉะนั้นแล้วนี่แหละทุกคนคือความก้าวหน้าและคือความที่แบบ อ่ายกตัวอย่างคือบ่าวสติเองเนี่ยก็บ่ค่อยได้พกเงินสดไปหลายๆเนาะทุกคนมีแต่แบบว่าไปดำนาพกแค่ สี่ห้าร้อยจังซี้นะแต่สิพกเป็นหมื่นมันก็ บ่มีเงินพก <laughs> บ่แม่นนะทุกคนก็คืออารมณ์แบบว่าอ่าในจุดที่บ่าวสติยืนเนี่ยก็บ่าวสติสังเกตว่าโอ้บ่อนนี้มันมันมัน มันมีครบทุกสาขาเลยมันมีครบทุกทุกค่ายทุกแบรนด์ทุกธนาคารเลยนะทุกคน นับจากซ้ายไปก็คือเป็นธนาคาร อ่า ที ที บี นะทุกคนธนาคารอ่า เขาเรียกอะไรธนาคาร อิหยังวะลืมแล้ว K-Bank เนาะทุกคนกสิกรไทยธนาคารกรุงไทยกรุงศรีออมสินแล้วก็กรุงเทพไทยพาณิชย์เนาะ นี่แหละทุกคนก็คือเป็นสิ่งที่อำนวยความสะดวกสบายให้แก่ประชาชนเนาะทุกคนคือ อ่าหลายๆคนก็สิเห็นแล้วว่าเมืองไทยเนี่ยมีครบ ทุกที่แถวต่างจังหวัดก็มีเห็นหลายเนาะทุกคนเนาะ คือมีทุกที่ทุกบ่อนอ่ะแบบ ถ้ายกตัวอย่างคือจั่งเช่นคือบ้านบ่าวสติก็สิมีอยู่ในแบบหัวเมืองใหญ่ๆเนาะ อ่ะที่จริงในเมืองที่บ่าวสติอยู่เนี่ยก็แทบจะบ่มีเลยอ่ะพี่น้อง มีแค่ธนาคารบางธนาคารแค่ตู้เดียวเองบางเทื่อก็เงินก็เบิดจั่งซี้นะ นี่แหละมันหมายถึงแบบว่าระบบเศรษฐกิจที่มันดีเยี่ยมนะทุกคน ระบบของธนาคารที่แบบแข่งขันกันน่ะนะ จริงๆแล้วอยู่บ้านบ่าวสติเนี่ยก็มีธนาคารก็บ่ได้หลายเนาะบ่ได้มีตัวเลือกหลายขนาดนั้น แล้วก็บ่มีการแบบว่าแข่งขันกันพอปานใดเนาะแต่ถ้าเปรียบเทียบกับอยู่เมืองไทยแล้ว การที่เห็นตู้ เอ ที เอ็ม อยู่หลายๆที่ หลายๆบ่อนนี่ถือว่าเป็นเรื่องปกติแต่มันก็เป็นเรื่องที่แบบ อ่าบ่าวสติสังเกตเบิ่งว่าเฮ้ยมันมันเป็นสิ่งที่อำนวยความสะดวกให้แก่กับคนให้แก่คนที่แบบใช้ชีวิตในประจำวันอีหลีเด้อทุกคน เออบ่ว่าสิเป็นในห้างในร้านค้าต่างๆในแบบ อ่าศูนย์การค้าอิหยังต่างๆซี้นะ ก็สิมีแบบตู้นี่มาตั้งเต็มเลย นี่แหละ สุดยอดของความ อ่ ทันสมัยไฮเทคเนาะทุกคนแต่ที่แน่ๆก็คือควรจะมีกระดาษ เขาเรียกอะไรถังใส่กระดาษเนาะถังใส่กระดาษ เพื่อบ่ให้ถิ่มขยะแบบ สะสายเนาะทุกคนเนาะแต่ที่เห็นเนี่ยก็ถิ่ม บิลของเงิน ถิ่มแบบทั่วทีปเลยนะ นะเนี่ยก็ยังต้องแบบปรับปรุงกันใหม่แต่ที่แน่ๆบอสตีเชื่อว่าน่าจะเป็นต่างชาติเนาะทุกคน ที่ถิ่มนะถ้าเป็นคนไทยเองเนี่ยก็ น่าจะบ่ได้ถิ่มแบบนี้หรอกเนาะคิดว่านะ อืมเพราะว่าที่เห็นๆมาคนไทยบ่ถิ่มแบบนี้เนาะ สุดยอดนี่แหละคือความ อุบาสติอธิบายบ่ถูกเนาะเห็นว่ามาถ่ายตู้ เอ ที เอ็ม เนี่ยก็อยากให้ทุกคนมองได้หลายๆมุมเนาะ มองได้หลายๆมุมคือความสะดวกสบายคือเอาจริงๆอ่ะ ย่างเข้ามาในห้างแทบจะบ่พกเงินสดซ้ำประเทศไทยก็จะกลายเป็นประเทศที่แบบ ชื่อว่าอะไรอะบ่ต้องใช้เงินสดแล้วก็ว่าได้เนาะเพราะว่าตามตลาดนี่นะ ตามตลาดนี่บางเทื่อบาสตีบ่ได้กดเงินบาสตีก็ยังแบบใส่สแกนเอาเลยนะทุกคน เออง่ายเนาะบ่ว่าสิเป็นร้านค้าพร้อมเพย์หยังซี้นะมีเบิดมีครบเลยอะห้าบาทสิบบาทก็สามารถโอนได้เนาะ แล้วก็ทุกๆธนาคารก็สามารถที่แบบว่ากดเงินอ่ะยกตัวอย่างคือคนต่างประเทศมาเที่ยวไทยก็สามารถกด เงินเป็นเงินบาทเป็นเงินไทยได้เนาะทุกคนเนาะ บ่ว่าสิเป็นวีซ่า แล้วก็เป็นอ่า Mastercard เนาะทุกคน หลายๆอย่าง สุดยอดอีหลีเมืองไทยเนาะ มีจักขายเนี่ยสองสี่ สองสี่หกเจ็ดขายเลยป๊าดเรียงกันเลยคือแบบ นี่เป็นบอนแรกนะที่บอสตีเห็นมันเรียงกันหลายขนาดนี้นะก็เลยแบบอยากจกกล่องออกมาถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งได้ชมกันเนาะอยากให้พี่น้องทางฝั่งลาวได้เบิ่งกันว่าเมืองไทยเพิ่น ธนาคารเพิ่นแข่งขันกันเนาะ นี่แหละ ว่าง่ายๆก็คือการอำนวยความสะดวกให้แก่ลูกค้าเนาะถ้าตู้ เอ ที เอ็ม ได้แบบกระจายตามตัวเมืองแบบมันมีน้อยลูกค้าก็อาจจะน้อยเพราะว่ามันบ่มีความสะดวกสบายให้แก่ลูกค้าเนาะอย่างเช่นอ่า ที่ว่าจั่งใดอ่าอย่างเช่นยกตัวอย่างคือกรุงศรีนะถ้าตู้กรุงศรีแบบบ่ค่อยมีแถวเซเว่นเซเว่นหยังซี้นะไปไสก็บ่ค่อยสะดวกสบาย คนก็เลยอาจจะหันไปใช้แบรนด์อื่นก็ได้เนาะ นี่ก็เป็นสิ่งที่ได้เปรียบสำหรับ อ่าการแข่งขันในแต่หมวดหมู่ของธนาคาร คือการขยายตู้ เอ ที เอ็ม ก็คือเป็นการแบบ เฮ็ดให้ผู้ใช้งานสะดวกสบายมากขึ้นเนาะบ่จำเป็นต้องพกเงินสด ไปข้างหน้าไปเข้าเซเว่นก็มีตู้จั่งซี้เนาะนี่แหละเป็นข้อแตกต่างแล้วก็ข้อที่ได้เปรียบ กันเนาะทุกคนเนาะอยู่บ้านบ่าวสตีอยู่ลาวอยู่เวียงจันทน์บางบ่อนนี่ก็ยังได้แล่นหายังมี ยังมีแบบไกลกันอยู่เนาะทุกคนเนาะทั้งทั้งทั้งที่เป็นตัวเมืองเลยสินะแต่ถ้ากลับกันอยู่ในประเทศไทยเนี่ย อ่าย่างไปแป๊บเดียวก็ฮอดแล้วตู้ เอ ที เอ็ม เนาะทุกคนต้องมีแบรนด์ใดแบรนด์หนึ่งแน่นอนเนาะบ่ว่าสิเป็นกสิกร ที เอ็ม บี บ่หรือว่า อ่ากรุงไทยหรือว่าอิหยังซี้นะ คือมี เอ ที เอ็ม ให้กดเลยนะทุกคนบ่อนใดก็มีเนาะอันนี้บ่าวชาตรีบ่ได้มาแบบด้อยค่าบ้านเมืองตัวเองดอกแค่อยากให้ทุกคนมา อยากให้ทุกคนได้เห็นว่าข้อแตกต่างระหว่าง อ่าธนาคาร เนาะ มีการแข่งขันกัน แล้วก็มีการแบบว่าอำนวยความสะดวกสบายให้แก่ประชาชนให้แก่ผู้ใช้บริการของแต่ละธนาคารนั้นๆเนาะทุกคนนี่คือเป็นสิ่งที่บ่าวชาตรีเห็นแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ย มันสะดวกสบายมัน อ่าเอาใจใส่ ให้แก่ผู้บริโภคเนาะทุกคนให้แก่ผู้ใช้งานหั้นแหละเนาะ เออนั่นแหละก็ควรจะเอาเป็นแบบอย่างเนาะจั่งซี้คืออยู่ประเทศลาวเราก็ควรเอาเป็นแบบอย่างก็ควรขยายตู้ เอ ที เอ็ม ให้หลายๆที่บ่าวชาตรีเป็นลูกค้าก็เป็นมีแต่ธนาคารต่างประเทศลาวเนาะ ก็ควรจะขยายตู้ เอ ที เอ็ม ไปหลายๆบ่อนอย่างเช่นในเมืองหนึ่งก็ให้มีสักสามตู้สี่ตู้ซะให้ลงไว้เนาะทุกคนในเมืองหนึ่งซะ บ่พื้นว่าคืออยู่บ้านบ่าวชาตรีเนาะอันที่จริงอยู่เมืองบ่าวชาตรีอยู่นี่ในอำเภอเลยก็ว่าได้นะคันคนไทยเอิ้นว่าอำเภอเนาะ แทบจะบ่มีตู้เลยอะมีตู้เดียวมีตู้อ่า ของ หยังบ่าวชาตรีก็จำบ่ได้แต่บ่าวชาตรีบ่ค่อยได้ใช้บริการดอกเนาะทุกคน ก็นั่นแหละแต่ส่วนใหญ่ก็ยังแบบว่ายังใช้แบบ อ่าสิว่าจั่งใดวะ ยังใช้อารมณ์แบบว่า ไปโอนเขาเขาคนที่เขามีเงินน่ะนะโอนเข้าบัญชีเขานะทุกคน แล้วก็เอาเงินสดนำเขาเราก็โอนเงินเป็นตัวเลขให้เขาเนาะนี่ยังยังเป็นแบบนั้นอยู่อยู่ทางบ้านก็เลยแบบ เอ๊ะมาเห็นแล้วก็ เราควรทำตามเมืองไทยเนาะ อืม เราควรทำตามเมืองไทยเราควรแบบเอาเป็นแบบอย่างของเมืองไทยเนาะ นี่แหละก็เป็นสิ่งที่บ่าวชาตรีคิดว่าเฮ้ย ควรต้องมีแล้วก็ควรต้อง อ่าปรับปรุงใหม่เนาะควรตื่นโต ในบางธนาคารในบางแบบ อ่าประเทศนี่แหละ ก็อยากให้ทุกคนปรับตัว เนาะว่าเอาจริงๆอ่ะบ่มีไผดอกที่บ่มักแบบความสะดวกสบายเนาะคนเราก็มักความสะดวกสบายกันทั้งนั้นแหละ เพราะฉะนั้นแล้วอย่างเช่นคือธนาคารเนี่ยก็ควรจะ อ่าให้มันมีความสะดวกสบายมากขึ้นกว่านี้นะทุกคนมันจั่งสิแบบจั่งสิมีลูกค้าหลายขึ้นเนาะแน่นอนแหละในในฐานะแบบ บ่าวชาตรีเองที่เป็นลูกค้าเนี่ยบ่าวชาตรีก็ต้องเบิ่งความสะดวกสบายของธนาคารนั้นๆเนาะ ว่ามีความพร้อมแล้วบ่ที่จะให้เราเป็นผู้อ่าไปใช้บริการเนาะทุกคนก็คือบ่าวชาตรียกตัวอย่างขึ้นมาแหละอยากให้ทุกคนได้เห็น ว่าเฮ้ยถ้าตู้ เอ ที เอ็ม หน่อย อ่าอ่าสมมุติไทยพาณิชย์ในตู้ เอ ที เอ็ม มันหน่อยเนาะใครที่อยากใช้บริการการบริการมันยังบ่ท่วงมันยังบ่ได้จุใจขนาดนั้นยังบ่ได้ทั่วถึงเนาะ ยังบ่ได้ทั่วถึงลูกค้าก็ต้องหันไปใช้บริการ อ่าเขาเรียกจั่งใดต้องหันไปใช้บริการแบรนด์อื่น ธนาคารอื่นเนาะทุกคน นั่นแหละ ก็เป็นสิ่งที่ อยากให้ทุกคน อ่าทางลาวเนาะได้เห็นว่าเฮ้ยเมืองไทยเนี่ย มันแตกต่างกันจิอีหลีบ่อ่ะลองคอมเมนต์มาแล้วทุกคน พี่น้องฝั่งลาวบ้านเฮาเนาะบ่บ่ อ่าให้คิดกันในมุมที่แบบว่า มี เออจังไดมีวุฒิภาวะที่สูงขึ้นกว่าหันเนาะ บ่ให้ดราม่ากันบ่ให้เว้ากันนะทุกคนเออจักอ่าแต่ว่าจักเว้ามากก็เว้าเนาะ นี่แหละมันเป็นข้อแตกต่างให้มองว่าเฮ้ยการที่มีตู้ เอ ที เอ็ม หลายกว่ากับน้อยกว่าเนี่ยอันใดดีกว่ากันเนาะเพราะฉะนั้นธนาคารเนี่ยแฮ่งแฮ่งเป็นตัวคิดเลยแหละ นะยิ่งอำนวยความสะดวกให้ลูกค้าหลายส่ำใดก็ลูกค้าก็แฮ่งสิหลายขนาดนั้นเนาะ เออ อ่าโอเคคลิปนี้บอสตี้ก็สิ มาบรรยายให้ทุกคนได้เบิ่งได้ฟัง พอส่ำนี้เนาะโอเคก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนี่ก็ อ่ามาให้ทุกคนเห็นความแตกต่างเนาะบ่ว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยเองก็ บอสตี้ก็สังเกตนะนะ สังเกตเบิ่งโอ้ตู้ เอ ที เอ็ม มีครบครันแบบมันมีการแข่งขันกันสูงอีหลีเนาะในบางธนาคารแล้วก็บอสตี้ก็ได้อธิบายไปในในคลิปมาแล้วว่ามันต้องแข่งขันกันในยุคปัจจุบันเนี่ยเพื่อให้เกิดความสะดวกสบายแก่กับประชาชนและก็กับลูกค้าของแต่ละแบรนด์เนาะทุกคนโอเคโอเค ไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย